สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเช้ามื้อนี้ยายหัสพามาอยู่ตลาดบ้านนาเหมืองน้อยอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเช้ามื้อนี้ยายหัสสิพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวเนาะพี่น้องเนาะว่าเช้ามื้อนี้มันถูกหรือว่ามันแพงเวียดนามเขาบ่ยายหัสสิพามาชมบรรยากาศ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเดี๋ยวยายสิพาลงไปสอบถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะเช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อตลาดนาเหมืองน้อยเปิดทุกเช้าวันศุกร์เป็นตลาดเช้าพี่น้องอย่ามาสายผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็อย่ามาสายเด้อถ้ามาสายบ่เห็นงัวเห็นควายเด้อพี่น้องตลาดนาเหมืองเป็นตลาดบ่ใหญ่พี่น้อง ตลาดบ่ใหญ่ตลาดน้อยๆแต่ว่างัวเต็มอยู่พี่น้องคึกคักอยู่พุ่นบรรยากาศซื้อขายนี่พี่น้องเป็นงัวแม่นาง
ด้วยแกจะได้ไปสิว่า
เปิดเท่าไหร่ก็คะนี่
เปิด6,500
6,500 16,500
แมนแมน
16,500พี่น้องนี่ความสูงอยู่ประมาณ130บวกอยู่พี่น้องงาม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 พี่น้องมึงยายหัดเบิ่งเงาหางเพิ่นพี่น้องงามงามเด้อนี่เด้อ
กันเราเจ้าว่าเขาก็ว่ากันเรากันคักบ่ไป
สีแดงพี่น้องสีแดง
ไปนี่บ่มัน
ราคานี่ต่อรองได้อยู่แม่นบ่
แมนแมน
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้อง
บ่
<laughs>
700
เบิ่งยายเจี๊ยบจับบ่ว่างพี่น้องหังบ่ทันได้หังบ่ทันได้กันอยู่พอไล่ได้มาจักตัวคะนี่
ได้มากนี่ได้มาสามตัว
บ่ตัวนี้แม่สาวนี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
แมนลูก
แม่สาวนี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ที่ใส่กันไหมครับแมนคู่นี้ว่า 23
นี่ของเพิ่นยังอีกนี่เอาแม่ลูกนี่เด้สมบัติ
23
เปิดไว้ 23,000นี่พี่น้องแม่ลูกเปิดไว้23,000พี่น้องนี่ความสูง140บวกอยู่นี่แม่เพิ่นนี่ลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ
แมน โอ้ย เท่าละไปเอาเตรียมไปรถเอาเตรียมไปเอาไป
<laughs> แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้อง
กระแรงแรกเบียร์เนี่ยปองหนึ่ง
งามๆเลยพี่น้องเด้อลูกเพิ่นเด้อลูกตัวผู้
หากินจะเนี่ยเป็นที่ละ
ราคานี่ต่อรองได้บ่
ตัวอะไรตัวอะไรตัว
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อได้มาเท่านี้แม่นบ่
ครับครับ
อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
062
062
11
11
74807
74807สนใจโทรหาหอยไล่เด้อพี่น้องเด้อ
ฟรี100 โลอยู่บ่ครับ
พี่100 โล
แต่ทางไกลก็ยังมีค่ารถเนี่ย
เออตั้งแต่มีกรถ
จะคุยกันดิ
จะคุยกัน100 โลส่งให้ฟรี
ส่งฟรี100 โลเด้อพี่น้องเด้อ
สว่างแถวนี้เนาะ
เออแถวสว่างแถวออมแบบสกลเท่านี้ได้คันเกินไปก็เขาก็คิดไปอีกก็เกิน100 โลไป
มีค่ารถเนาะ
เออ
ไปส่งฟรี 300
ผู้ใด บ่
โอ้ยเทศ
ผู้ใดสนใจโทรหาหอยไล่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
เออ
จะได้หยังมา
ได้งัวมาสามตัวขาย
สามตัวขายเบิดแล้วบ่ เหลือตัวเดียวนี่ เปิดเท่าไหร่คะนี่
10,500 ครับ
10,500 ปาดพี่น้อง 10,500 สูงเท่าไหร่ล่ะนี่
125
125 บวกนะ ความสูง 125 บวกเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อ หัว
โล้นเฮ็ดเขา
หัวโล้นพี่น้อง เฮ็ดเขาบ่
ครับ
เพิ่นเฮ็ดเขาเด้อพี่น้องเด้อ
ขายเขาตั้งแต่น้อยๆ 24,000 บาดนี้มาฮ้อง 10,500 บาดนี้
บ่ นี่พี่น้องงามๆ อยู่ สีแดงงามพี่น้อง
ทิ้นของทิ้น
พุ่นน่ะ
เหลือตัวเดียวนี่บ่ๆ
ตัวเดียวแข็ง
เหลือตัวเดียวแข็งๆ ว่าซั่นพี่น้อง
ต่อได้ก็
เบิ่งเล็บเบิ่งขาเห็นราคานี่ต่อรองได้แต่บ่หลายแม่นบ่
บ่ฮอดหมื่นนะ ต่อบ่ฮอดหมื่นดอก
บ่ ราคานี่ต่อรองได้แต่บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ของหอยนิดอ่ะ ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
061 ครับ
061
051
051
0907 ครับ
0907 สนใจโทรหาหอยนิดได้เลยเด้อจ้า
ส่งฟรี 50 เมตร
ส่งฟรี
หมดหมดหมด
50 เมตร เอาอีกแล้ว หอยนิดจัดอีกแล้วพี่น้อง
ย่างซ้ำนี่ซ้ำนี่ตัวเนี่ย
<laughs> จูงส่งขึ้นรถซื่อ
คันฮอด 100 เมตรเดี๋ยวอาจจะคุยกันบ่ครับ
ๆ จังว่าว่า
ส่งฮอด 100 เมตรนั่น ส่งฮอด 100 เมตรนั่นก็
100 เมตร
ประเด็นหนึ่ง
อาจสิมีใครร้อยจังหวัด
แม่นบ่
ใครร้อย
บ่ได้เสียค่ารถดอก 100 เมตร 200 เมตร
100 เมตร 200 เมตร
10 บาท
จูง
โอ้โห ส่ง 50 เมตร
ส่ง 50 เมตร หอยนิด แล้วว่าไปแต่ละมื้อนี่มีรถได้พี่น้อง
สารคามไปจังไหนล่ะ
อยู่สารคามก็บ่ได้แล้วครับ บวกค่ารถ
โอ้ 50 เมตร
งามพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นซื้อขายกันแล้วว่าซั่น
ลูกเสือโคร่ง
ลูกเสือโคร่งว่าติเว้าไปเด้ เพิ่นขายเท่าใดล่ะซ้ำนี่
19,500
ราคา 19,000
ครับ
ป๊าดพี่น้อง ราคา 19,000 เด้อนี่ บ่ได้ว่าแต่ยายหัดว่างัวถืก งัวถืก
ไปซื้ออยู่บ้านดงสว่างนั่น เอาไปเลี้ยงผู้เสือลงมาลักเชิงแม่มัน
โอ้ย
ออกมาเลยเป็น
ก็ได้
ตะกี้มันโหดอยู่เด้นี่ มันเจอของ
เว้าไปได้หอยนี่นะ เจ้าเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
มันเจอของอันพญาเดียนแล้วฮู้
บ่ แล้วฮู้ติ จะในเรื่อง ในเรื่องได้หยังมามื้อนี้
โคมหนึ่งครับ
แม่ลูก
แม่ลูก แม่ท้อง 5 เดือน
แม่ลูก ลูกตัวแม่ แม่ท้องได้ 5 เดือนแล้วพี่น้อง แม่เป็นซาโลเล่พี่น้อง
แม่ท้อง 5 เดือน
ท้องได้ 5 เดือน
ประกันท้องตรวจแล้วครับ เรียบร้อย
สมสติงเล่
ครับผม
อยู่ในท้องเป็นลูกของสติงเล่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในท้อง เบิ่งเอาหางเพิ่นเด้อ
แล้วมีใบมีหลอด
แม่นี่ซาโลเล่เนาะ สูงเท่าใดพ่อนี่
โอ้ย ผมสิบ่ 140 บ่
140 ได้อยู่เนาะ
140
140 ได้อยู่พี่น้อง
40 บวกหน่อย
อันนั้นลูกเพิ่นแม่นบ่
แม่นครับ
นี่พี่น้อง ลูกตัวแม่พร้อมได้ งามๆ เด้พี่น้อง
ลูกตัวแรก
ลูกแรกว่าซั่น ในท้องนี่ลูกตัวที่สองเนาะพ่อเนาะ อยู่ในท้องนี่ลูกตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งยายหาสิย่างอ้อมเบิ่ง นี่ลูกเพิ่นงามๆ เด้ลูกพี่น้อง งามๆ ราคานี่
ราคาเปิดไว้ 40,000 ครับ
เปิดไว้ 40,000
ต่อเอา
ต่อรองได้ว่าซั่นพี่น้อง เปิดไว้ 40,000 ราคาต่อรองได้เด้อ
ไกลก็ต่อได้หลาย
คันบ่ไกลก็ต่อได้หลายแม่นบ่
คันไกลก็คุยกัน
เออ คันไกลแล้วคุยกันพี่น้อง คันไกลแล้วต่อได้หลายว่าซั่น เพราะเรื่องว่า นี่พี่น้อง งามๆ เด้อ ซื้อสองได้สามพี่น้อง
สองได้สามเลย
ซื้อสองได้สาม บ่แยกเนาะ
ครับ
บ่แยกเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นบ่ได้แยก งามๆ เลยพี่น้อง ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
092
092
945
945
0282 ครับ
0282 สนใจโทรหาฮ้อยเรืองเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง แม่ลูก ลูกโตแม่ งามๆ เลยพี่น้อง
เดือนธันวานี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว
เดือนธันวาก็ได้อีกตัวหนึ่งว่าซั่น ในท้องนี่สมสติงเล่ไว้เนาะ ในท้องผสมสติงเล่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ท้องได้ 5 เดือนพร้อม ซื้อสองได้สามพี่น้อง งามๆ สวัสดีจ้า ผู้น้อยนี่เปิดเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ
ครับผม
เท่าไหร่เกาะ
มา 14 แม่
14 นี่พี่น้อง
ต่อได้อยู่ครับ
ผู้น้อย
หน้าตาดี
งัวผู้หน้าตาดีพี่น้อง เปิดไว้ 14,000 เนาะ
ครับ 14,000 แม่
14,000 พี่น้อง สูงเท่าไหร่เนาะคะนี่
สูงน่าจะอยู่ประมาณ 130 ปลายอยู่ครับ
130 บวกเนาะ ครับ ความสูงได้อยู่เด้อพี่น้อง 130 บวกอยู่
พ่ออยู่นี่ครับ
<laughs> อันนี้พี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่จ๊ะ
ต่อได้แม่ ต่อได้
ราคานี่ต่อรองได้พี่น้อง นี่งามๆ เลย เป็นงัวผู้น้อยพี่น้อง งามงามงาม
ครับ กำลังงาม
นี่หน้าตาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งขาเบิ่งแข้งพี่น้อง
น่าจะ 35 อยู่ดอกครับ
เนาะ 35 บวกอยู่พี่น้อง วัดด้วยสายตาเด้อพี่น้องเด้อ ย่างอ้อมไปอ้อมมาคือจังว่าสูงขึ้นนะ <laughs> ที่แรกว่า 130 ย่างไปย่างมาสิประมาณ 135 นี่แหละพี่น้อง ความสูงเพิ่น เพราะว่าเฮาบ่มีสายวัด เฮาวัดด้วยสายตาพี่น้อง เนี่ย งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ เป็นผู้น้อย ราคาก็ต่อรองได้ สนใจโทรหานายฮ้อยเด้อจ้า ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
099
099
468
468
468
9132 ครับ
9132 สนใจโทรหานายฮ้อยได้เลยจ้ะ ฮ้อยหยังก็
ส.วิเชียรสว่างครับ
ส.
วิเชียรสว่าง
ส.วิเชียรสว่างเนาะ
ครับผม
สนใจให้โทรหานายฮ้อยเลยเด้อจ้า
โทรมา
งามงามงาม
ครับ ลดได้อยู่
โทรมาถาม โทรมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ไกลก็ส่งให้คือเก่า
<laughs> สนใจโทรหานายฮ้อยเลยจ้า ถ้าบ่ไกลเพิ่นก็ส่งฟรีให้อยู่พี่น้อง แต่ถ้าไกลเพิ่นก็สิได้คิดค่าน้ำมันเด้อพี่น้อง ถ้าไกลเนาะ
ครับผม
ค่ะ
คุยกันนั่นแหละครับ
ค่ะ สนใจโทรหานายฮ้อยได้เลยเด้อจ้า
กินยาดีครับ
จ้า ราคา 8,500 8,500 ราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้อง ตัวแม่
ไอ้ทุนหน่อยมันเอาไปเลี้ยงแม่
ตัวแม่พี่น้อง สูงประมาณเมตร 10 นี่แหละพี่น้อง เมตร 10 เมตร 20 นี่แหละ สิอยู่ว่างนี่แหละ ความสูงเพิ่น ได้มาจักตัว ตัวเดียวนี่ นี่สิได้มาตัวเดียว ราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้อง เท่าใดก็คือ 8,500 พี่น้องนี่ 8,500 ราคา 8,500 ต่อรองได้บ่นี่ ยังต่อรองได้อีกเด้อพี่น้อง ราคาบ่ฮอดหมื่นยังต่อรองได้อีกนี่ ตัวแม่ ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
081
081
747
747
8914
8914 สนใจโทรหาฮ้อยสิทธิ์ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ฟ้าวๆ โทรเด้อคนบ้าน
เงินหน่อย
ผู้ใดเงินหน่อยพี่น้อง นี่ งามๆ อยู่นี่ สวยสวย
8,500 18,500
18,500 ลูกตัวผู้บ่
ลูกตัวผู้
แม่ลูก ลูกตัวผู้ เปิดไว้ 18,500
เออ
นี่พี่น้อง 18,500 ไปเสร็จ ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้หน่อยนึง
ต่อรองได้เด้อพี่น้อง ราคาเปิด
เลาะใกล้ๆ ไปส่งฟรี
คันแถวใกล้ๆ เฮานี่พังโคนนี่ส่งฟรีบ่
เออ เลาะพังโคนนี่
เลาะพังโคนนี่ส่งฟรีว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งขาเบิ่งแข้งเด้อพี่น้องเด้อ งามเด้อพี่น้อง เบิ่งเงาหาง แม่ลูก ลูกตัวผู้พี่น้อง โอ้ย สิได้นำเอาเบอร์ได้บาดนี้ แม่ลูก ลูกตัวผู้ ราคาต่อรองได้ เดี๋ยวสิไปนำเอาเบอร์ก่อนพี่น้อง นำเอาเบอร์ติดต่อก่อน ของรองหมอก เอาเบอร์มา เอาเบอร์มาบัดนี้
เพิ่งบ่ได้กินแต่ใบหญ้าใบเนี่ยมัน
ขอเบอร์นะจ้า ขอเบอร์ติดต่อ
087
087
977
977
2041
2041 สนใจโทรหาฮ้อยหมอกเด้อพี่น้องเด้อ
เออ โทรโลด
บอกว่าให้มาเนี่ยครับ
หวัดดีจ้าแม่อ้อย แม่อ้อยได้หยังมาเนาะจ้า
สองโตค่ะ
สองโต นี่บ่ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่คะนี่
ตัวนี้ว่า 25
ตัวนี้เปิดไว้ 25,000 เนาะ
ค่ะ
25,000 พี่น้อง งัวได้จักลูกแล้วแม่นี่
งัวลูกสอง
งัวลูกสองเนาะ นี่พี่น้องเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอานี่มือ หางเพิ่นพี่น้อง เงาหาง เงาบักใหญ่พี่น้อง หางลากพี่น้อง หางลากดินพี่น้อง งามอยู่พี่น้อง นี่ งัวซะก็ได้ลูกสอง เพิ่นแยกลูกออกแม่นบ่แม่ เป็นงัวแยกลูก ราคานี่ต่อรองได้เนาะจ้ะ ตัวนี้เด้บัดนี้
นั่นก็ 25
ตัวนี้ก็ 25 ว่าซั่นพี่น้อง
สมแล้ว
ตัวนี้ทับแล้ว ทับไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ทับได้จักเดือนแล้วแม่นี่ ทับได้ 5 เดือนกว่าแล้วว่าซั่นพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ เงาหางเงาบักใหญ่เด้อพี่น้อง งามๆ หางลากดินเลยพี่น้อง สีแดง ความสูงเพิ่นสิอยู่ประมาณ 145 บวกพี่น้อง นี่ ราคานี่ต่อรองได้เนาะแม่อ้อยเนาะ ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาแม่อ้อย ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า 097 171 4234 สนใจโทรหาแม่อ้อยได้เลยเด้อจ้า งามๆ เลยพี่น้อง ยาวอาดลาดเลยนี่ ราคา 25,000 ต่อรองได้ สวัสดีจ้า ได้หยังมาเนาะจ้ามื้อนี้
แล้วจ้า
ฮะ
มาจื้นก็มา
จื้นก็มา
กามานำอยู่บ่ เอากามานำบ่
ว่าอยู่ เอามาหว่านเนาะ คักเลย ได้ตัวนี้บ่ เปิดเท่าไหร่คะนี่
โอ้ย มันแฮงแคบแฮงเจาะ ย่างกะสิบ่ไป
เล่นสไลเดอร์เลย
เจือนติ เอ้ย แปวในผักมาหว่านโลด เปิดเท่าไหร่คะนี่
เปิด 14,500
เปิดไว้ 14,500 นี่พี่น้อง ต่อรองได้อยู่บ่จ้า
ส่งทั่ว
กล้าแก่ๆ เหลือให้หน้าเขาบ่มีหรอก
เบิดแล้วค่ะ กล้าเบิดแล้ว นี่พี่น้อง เปิดไว้ 14,500 14,500 เนี่ย ราคาเปิดไว้พี่น้อง ต่อรองได้เนาะ ต่อรองได้พี่น้อง เบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อ หน้าตาสวยพี่น้อง หน้าตาสวย ราคานี่ต่อรองได้ ยายค่ะสิย่างอ้อมให้เบิ่ง เบิ่งเล็บเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เงาหางเงาบักใหญ่พี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า 098 719 2845 สนใจโทรหาห้อย
แล้ว
สนใจโทรหาห้อยเล่เด้อจ้า งามๆ พี่น้อง งามๆ
ว่าเดี๋ยวก็จูงมันดอก
สวัสดีค่ะ
มันย่านควาย
อยู่มาโนด
เย็นบ่มาไล่สดด้วยนี่หันหน้ามา
เปิดเท่าใดเนาะคะนี่
38ครับ
สองตัวเลยนี่
ครับ
ทั้งสอง
ทั้งสองนี่นะ
38 38,000สองตัว ห่วย พี่น้อง เบิ่งเด้อแม่ม่านทั้งสองบ่
ครับ
แม่ม่านทั้งสองว่าซั่นม่านตัวละได้ จักเดือนละนี่
ตัวนี้ว่ามัน3 เดือน
ตัวนี้สิ3 เดือนว่าซั่นพี่น้องตัวนี้ 4 เดือน เป็นควายแม่พี่น้องเปิดไว้30,000เท่าใดก็ฮึ
38,000
38,000พี่น้อง ก็ตายหมื่น
มันย่างๆเขาทั้งคน
นี่พี่น้อง เปิดไว้38,000ราคานี่ต่อรองได้อีกบ่นี่
35ลบ9,000
ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่จ้า
ต่อได้อยู่ครับต่อได้
ฮะได้เป็นบ่ ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อเป็นง่วมเป็นควายแม่ม่านทั้งสองตัวเด้อพี่น้อง ควายแม่ม่านทั้งสองตัว งามงามหน้าตาสวยอยู่พี่น้อง สูงความสูงเพิ่นนี่ได้บ่130บวกบ่
ครับตัวนั้น
เนาะ
ตัวนี้ก็ไกลดอก
ตัวนี้สิประมาณ135พี่น้องตัวนี้สิประมาณ130บวกพี่น้อง
แล้วเบิ่งมัน
งาม
มาให้เบิ่งแล้ว นี่มันละงาม
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
เบอร์ติดต่อ
093ครับ
093
127
127
5737ครับ
5737สนใจโทรหาหอยมาดเด้อพี่น้องเด้อ งามๆเลย
นี่มันละยกกระโมยตลาด
เอาแยกบ่นี่คันแม่นเขาสิ
แยกครับแยกคือกัน
แยก คันแยกนี่ตัวละ20,000กว่า
แยกตัวนี้16ครับ
ตัวไหน16ตัวนี้แม่นบ่16นี่พี่น้องตัวนี้16และตัวนี้เด้
ตัวนั้น21
ตัวนี้เปิดไว้21ว่าซั่นถ้าแยกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตัวนี้22มาแม่น21เด้อพี่น้อง22 22แต่ต่อรองได้อยู่พี่น้อง
โตกันนิดโตกันนิด
สวาจนนายห้อยหลงได้พี่น้องเด้อสนใจโทรหาห้อยมาดเลยเด้อจ้า ห้อยตี แม่ออง ปาดบ่เห็นตั้งโดนตั้งนานได้หยังมาเนาะจ้า
บ่เห็นหน้าแต่โดน
แม่นเบิดบ่นี่แม่นจ้าบ่เห็นตั้งโดน
เพราะว่าเพิ่นไปปลูกผมมาครับ
บ่
ผมมันบ่เกิด
โอ้พาผัวไปปลูกผม
ผัวไปปลูกผม
ผมกำลังเกิด
เออผมกำลังเกิดแม่นบ่
แม่น
เอ้ย
จะลงได้จะลงนะ
ผมน้ำนมมาดิ
แม่นบ่
นมเลย
อันจับเชือกอยู่นี่เปิดเท่าใดเนาะจ้า
เปิด14ครับ
เปิด14แม่ลูกบ่คือตัวเดียว
ครับลูก
ตัวเดียว พี่น้อง 14,000 สูงเท่าใดล่ะนี่
125 ปลาย
125 บวกบวกพี่น้อง นี่
แม่ลูกน่ะก็โคมละ 13
14,000 ว่าติ อ้าว เพิ่นมาเปิดสนามใหม่พี่น้อง เพิ่นไปปลูกผมมาว่าซั่น
อ๋อ ไปปลูกผมมา
ราคาควายเพิ่นถืกๆ พี่น้อง อันแม่ลูกนี่เท่าใดก่อ
แม่ลูก 13,500
แม่ลูกนี่ 13,500 ว่าซั่น ลูกตัวผู้คือตัวแม่เลย ลูกตัวผู้พี่น้อง 13,500 เนาะไป
สาม
ตัวนี้งามๆ เด้พี่น้อง
อีสาวบริสุทธิ์ได้ 13
สาวบริสุทธิ์นี่ 13 นี่พี่น้อง สาวบริสุทธิ์ 13 ว่าซั่นนี่พี่น้อง
ซื้อหลายตัวอย่างครับ
น้องงามๆ งัวแม่นาง เอาควายแม่นางหน่อย
เขารีสอร์ทก็ได้ ตัวนี้บ่ฮ้อง มันบ่ฮ้อง
โอ้ สูงเท่าใดเนาะแม่นางหน่อยนี่เนาะ
แม่นางน้อยเด้
เมตรเท่าใด
115 เซน เมตร 10 นี่แหละ
เนาะ
120
เมตร 20 เนาะ
เออ ได้รถ
เมตร 20 พี่น้อง บวกลบเอา
เต็มๆ มันสูงแต่ว่างามสิวนะ
งามๆ พี่น้อง งามๆ งาม
นี่ตัวอีไข่แม่งาม แม่ไข่นี่
แม่ไข่เป็นบ่ มาได้จักเดือนแล้วนั่น
มัน 4 เดือน 5 เดือนแล้ว
มาได้ 4-5 เดือนนี่ละพี่น้องนี่ ของห้อยตีพี่น้อง
น่ะพ่อพันธุ์มันน่ะ พ่อเดียวนี่
นั่น ฮะ
นี่พ่อมันน่ะ
คอกเดียวกันเบิดบ่นี่
เออ คอกเดียวกันนี่
อันพ่อพันธุ์น่ะก็จะขายแล้วบ่นั่น
มันยังบ่ขาย มันจะได้ 55,000 เขา
คอกเดียวกันว่าติ ของเจ้าบ่
บ่ ของ
ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
084
084
393
393
5164
5164 สนใจโทรหาห้อยตีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ งามๆ โอ้ย มันมืด ถ่ายขึ้นไปเทิงๆ หวัดดีค่ะ เปิดเท่าไหร่เนาะคะนี่ เปิดไว้ 21,000 พี่น้องนี่ งามๆ เลยพี่น้อง ตันตันจื้อลือเลยนี่ อ้วน สูงอยู่ประมาณเมตรเท่าไหร่พ่อนี่
30 เมตร 20 เท่าไหร่
เมตร 20 บวกๆ เนาะ ความสูงเพิ่นเมตร 20 บวกๆ พี่น้อง อยากออกทั้งแค่พุ่นละ นี่ งามๆ เลยนี่ หมุนจุลุนจุลุนมา <laughs> มันอ้วนแฮง ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้อยู่ ได้อยู่
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอ้ คักคักคัก งามงามงามพี่น้องเด้อ เบิ่งหางเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อนุขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
065
065
00
00
89
89
174
174 สนใจโทรหาห้อยตาเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหานายห้อยได้เลยเด้อจ้า งามๆ เลยพี่น้อง มันท้องอยู่บ่พ่อ หรือว่าเป็นแม่สาว บ่ท้องเนาะ บ่ท้อง งาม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 พี่น้อง บรรยากาศซื้อขายพี่น้อง
บอกไอ้นั่น บอกเหนียว
บรรยากาศซื้อขายงัวควายตลาดบ้านนาเหมืองน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่จังหวัด
บ่ได้ให้
บ่มัก
กล้วยบ่มีข้อให้
มีข้อหัวมันปากจะใส่มีอยู่แต่คอมันวางวางจัง
กล้วยบ่มีหลัง
เขาตอน